ตอนโดนติดต่อให้เป็น พี ดี รู้สึกไง งานไม่ใหญ่แน่นะวีทุกคนเข้าใจปะ <laughs> ฉันดูว่าแบบได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่อะเออ ประกาศเพจ เอ เค บี แล้วใช่ ฉันได้จดหมายมาฉบับหนึ่ง นี่จากเด็กอายุ สิบเก้า สวัสดีปูเป้วัย ยี่สิบสี่ ปี วันนี้มาถ่ายรายการอนิเมะที่ญี่ปุ่น จะเรียนจบหรือยัง ยังอยู่ บี เอ็น เค อยู่ใช่ไหม Hi สวัสดีคนนอนดึก สวัสดีคนนอนดึก ทั้งหลายด้วยนะคะ แล้วทำไมต้องเพลงนี้ ก็เพลงล่าสุดของ บี เอ็น เค ไง ชอบท่าเต้นท่าไหนของเพลงนี้หรอ ทุกคนคือโห เพลงนี้ท่าเต้นยากมาก มันมัน detail เยอะมากมาก คือด้วยความที่แบบว่าเป็นเพลงที่แบบซาชีเป็น center ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็รวมรวมกิมมิคที่เพลงที่ซาชีเป็น center มาอยู่ในเพลงนี้ คือมันมีทั้งอ่ะถ้าถ้าทุกคนสังเกตนะคะแบบตอนเริ่มเพลงมันจะมีท่านี้ด้วย มีท่าโอนิกิริด้วยนะ พัมพามขึ้นมา Jiwarudaysth พัมพามแล้วก็มีท่านี้ Halloween Night ฟิวแล้วก็มีแฮชแท็กท่าเยอะจริงสิบวิร้อยแปดท่า ใช่ทุกคน สัญลักษณ์มือเยอะมาก มันมีทั้งแบบเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ มีนิ้วก้อย มีอย่างนี้ด้วย มีอย่างนี้ด้วยนะคะ ตอนโดนติดต่อให้เป็น พี ดี รู้สึกไง เอาจริงๆทุกคนคือตอนแรกอะคือตอนแรกอะมันไม่ได้จะใหญ่ <laughs> นี่ทุกคนเข้าใจปะ คืออ่ะถ้าใครที่แบบว่าเคยดูไลฟ์เป้ใช่ไหมคะ ก็จะเหมือนเคยมีพูดว่าแบบว่าเออจริงๆแบบก่อนหน้านี้ก็มีงานที่จะได้ทำ produce เออ produce คอนเหมือนแบบจริงๆอะคอนที่มันโดนยกเลิกไปเนี่ยคือคอน จี อี สาม ที่ทำหมดแล้วทำเสร็จหมดแล้วทุกคนทั้งแบบธีม setlist วางคนวาง blocking คือเสร็จหมดแล้วคือเหลือแค่แบบว่าซ้อมลงมือทำก็ด้วยเนื่องจากแบบสถานการณ์ตอนนั้นที่มันมันจัดแล้วมันไม่คุ้มค่าทุกคนมันมันไม่คุ้มค่าจัดที่แบบว่าเออมันก็เลยโดนยกไปนะคะ แล้วก็โหบอกเลยว่าแบบคือทุกคนจะต้องชอบอะคอนนั้นนะถ้ามันได้จัดแต่ฉันพูดเลย <laughs> แล้วพอมาอันนี้ใช่ไหม Circle Jam staff ซังก็อยากทำคอนไหม <laughs> staff ซังแบบว่าช่วยทำหน่อยได้ไหม <laughs> คือจริงๆอ่ะมันคืองานของ staff สั่งนะทุกคน <laughs> นี่แบบว่าโอเคช่วยก็ได้ช่วยได้ช่วยได้เออจะให้ช่วยอะไร staff สั่งแบบช่วยคิด setlist หน่อยได้ไหมนี่แบบว่าอ๋อได้ดิเออช่วยได้ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยมีปีหน้านี่แบบว่าโหปีหน้าไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วไปไปมามาก็ก็ก็ได้ตำแหน่งเฉยเลย <laughs> ทุกคนเข้าใจปะจะไปจ้างแบบว่า produce นอกมามันก็ยากไงเพราะว่าเขาไม่รู้จักเพลงสี่สิบแปดก็เนี่ยให้ให้คนที่รู้อ่ะมาช่วยอ่ะมันดีกว่าก็เลยได้ช่วยไปไปมามาได้ได้ได้ตำแหน่ง <laughs> ตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าจะมีประกาศออกว่าแบบว่าเออจริงๆไม่ได้อยากให้เขาประกาศ <laughs> กลัว <laughs> กลัวเพราะแบบว่าพอประกาศแล้วเนี่ยพอประกาศออกไปแล้วอ่ะมันดูใหญ่มากทุกคนงานไม่ใหญ่แน่นะวีทุกคนเข้าใจปะ <laughs> ฉันดูว่าแบบได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่อ่ะเออประกาศเพจ เอ เค บี แล้วใช่ประเด็นคือแบบว่า เอ เค บี ประกาศ <laughs> ขอบคุณค่ะยาโตก็ใส่มาก แล้วแบบพอวันที่เขาประกาศใช่ไหมสตาฟซังก็ไลน์มาว่านี่เขาประกาศแล้วนะคุณ produce คนแชร์ต้องพันกว่าสุดจัด <laughs> นี่ก็แบบว่าโอ้ คือเขาก็ประกาศเป็นแบบ content producer อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำทำเกี่ยวกับแบบว่าโปรโมทเป็นคอนเทนต์ออนไลน์อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคือไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับแบบว่าการที่จะต้องแบบว่าโปรโมทงานคอนเทนต์โปรโมทงานนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่ทำมีคิด setlist แล้วก็คุยเรื่อง setlist กับโชว์บนเวทีที่แบบว่าทางญี่ปุ่นเขาอยากให้เป็นแบบไหนอยากให้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแล้วก็ เลือก mem ขึ้นเองไหมคะว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้เลือก member ขึ้นเองนะคะคือ member ที่ขึ้นก็ก็เป็นทางเอ่อทาง เอ เค บี กับทาง บี เอ็น เค ก็เป็นคนเลือก mem ขึ้นกับทาง ซี จี เอ็ม ก็เป็นคนเลือก member ขึ้นเองนะคะทางเราก็ได้รายชื่อ mem มาแล้วก็ มาคิดเพลง ตอบแบบพาร์ทไทม์ได้ไหมแย่มาก ไม่เอาค่าตัวพีดีขอขึ้นเวทีแทนไหมว่าไม่ไม่ค่ะเอาค่าตัว <laughs> เอาค่าตัวด้วยค่ะ ออกเพลงเองเลยแล้วจ้างเขาว่าเป็นพระเอก เพิ่งคุย เพิ่งคุยกับพี่แก้วแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวออกเพลงไปอ่ะหนูจะทำเพลงหนูจะทำเพลงบ้างแล้วก็จะเล่น เอ็ม วี สานฝันที่ว่าคือไม่ใช่ทำเพลงสานฝันเองนะ เล่น เอ็ม วี สานฝัน กันยิ้มไม่ไหวกันใจตายง่ายกว่าคุณพี่เก็บอาการหน่อยนะคะจ้างผู้ฉันไปเล่น เอ็ม วี เธอได้นะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อยากมีแค่พระเอก เอ็ม วี เนาะไม่เอาแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง <laughs> แกอย่าเล่น <laughs> ไม่รับชาวบ้านค่ะ ถ้าพระเอกหล่อฉันเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ฟรีนะ เก็บทรงหน่อยค่ะเก็บทรงหน่อยค่ะสีกาทั้งหลายใจเย็นๆอันนี้แย่มากอะสีกาทั้งหลายใจเย็นๆอะ แล้วซีนปากระดาษในห้องบีบเหตุการณ์กันไม่ได้บีบค่ะก็แค่อยู่ดีๆก็มีคนพับจรวดแล้วก็มีคนปาจรวดแล้วพอมีปาจรวดก็เลยมีจรวดลำที่สองพอมีจรวดลำที่สองก็ก็ขี้เกียจพับและ ก็ก็ขยำแล้วก็ <laughs> ขว้างเลย <laughs> เฮ้ยนี่ทุกคน อะไรวะพอไปคอนเสิร์ตพี่แก้ววันนี้ใช่ไหมคะแล้วแบบว่าก็เป็นธีมแบบเกี่ยวกับแบบจดหมายอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีพี่แก้วก็มีอ่านจดหมายนี่ฉันก็จะบอกว่าฉันก็ได้จดหมายมาฉบับนึงเหมือนกันไม่ใช่จดหมายจากพี่แก้วนะแต่ว่าฉันได้จดหมายมาฉบับหนึ่งนี่จากจากเด็กอายุสิบเก้าเป็นไง เป็นไงใช่จดหมายฉบับหนึ่งจากเด็กอายุสิบเก้ามาส่งมาจากญี่ปุ่นด้วยนี่ทุกคนว่ามันเซอร์ไพรส์มากได้อ่านให้ฟังได้ไหมได้มันส่งมาได้แบบว่าถูกช่วงเวลามากอะตอนตอนฉันอ่านครั้งแรกแบบเกือบร้องไห้น้ำตานี่อยู่ตรงนี้ตรงโหนกนี่เลยโอ้เขียนจดหมายถึงตัวเองใช้เวลาหน่อยแต่มันคุ้มค่าใช่ส่ง delay ห้าปีได้ด้วยใช่ที่ญี่ปุ่นน่ะที่ไปที่เมืองอะไรจำไม่ได้อะแต่ว่าแบบเหมือนก็ให้เขียนจดหมายแล้วก็เขาก็จะเก็บไว้อะเขาก็จะเก็บไว้แล้วก็ห้าปีแล้วก็เขาก็จะส่งมาอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีปูเป้วัยยี่สิบสี่ปีวันนี้มาถ่ายรายการอนิเมะที่ญี่ปุ่นมาเมืองที่เต็มไปด้วยคิทาโร่ยังจำได้หรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ คิทาโร่คือตัวไหนหรอไม่รู้ว่าตอนที่อ่านกำลังทำอะไรอยู่จะเรียนจบหรือยังยังอยู่ บี เอ็น เค อยู่ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่า <laughs> บี เอ็น เค มีสมาชิกกี่คนแล้ว ตอนนี้อายุสิบเก้ายังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ยังมีความสุขอยู่ หวังว่าตอนอ่านก็กำลังมีความสุขนะ <laughs> โอ้ยไอ้บ้า <laughs> ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ <laughs> ใครไหวไปก่อนเลยตอนนี้ก็จะพยายามทำให้ดีให้อีกห้าปีมีความสุขละกันถ้าไม่ขี้เกียจนะฮ่าฮ่าทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ชอบในสิ่งที่ทำนะจุ๊บจุ๊บนี่มีจุ๊บจุ๊บด้วยนะ <laughs> ไปไปแล้วทุกคนไปละ <laughs> เฮ้ยอย่าเลยละอายคนอื่น ยังอยู่ โยเกิร์ตยังอยู่อีกเหรอ บ๊ายบายบ๊ายบายโยเกิร์ตแม่โยเกิร์ตนะคะมาทุกคนร้องพร้อมกัน ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณาจริงจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ